สวัสดีค่ะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักทุกท่าน วันนี้ดิฉันกลับมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะอายที่จะพูด แต่จะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่ของเราทุกคน นั่นก็คือความต้องการทางเพศของผู้ชายกับผู้หญิงที่ไม่เท่ากัน แต่ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหานะคะ ดิฉันอยากจะแจ้งว่าจะมีคลิปเก่าที่เกี่ยวกับเรื่องของการแยกห้องนอน ตอนแก่ดีหรือไม่ดี ดิฉันจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ข้างล่างนะคะ ทุกท่านถ้าสนใจคลิปนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของพวกท่านนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะคิดว่าอายุขนาดนี้แล้วยังจะมาพูดเรื่องนี้อีกหรอ หลายคนคิดว่าเมื่ออายุมากแล้ว เรื่องพวกนี้จะหายไป แต่จริงๆแล้ว ความรัก ความใกล้ชิดระหว่างสามีภรรยายังคงมีความสำคัญ แม้จะอายุ 65 ขึ้นไปแล้วก็ตามนะคะ ดิฉันเองเคยได้ยินคุณปู่คุณย่าหลายท่านพูดว่าหลังจากเกษียณกลับมามีปัญหาเรื่องนี้กับชีวิตคู่ บางคนเก็บมาตั้งแต่หนุ่มสาวแต่ไม่เคยได้คุยกันจริงจัง บางคนเพิ่งมีปัญหาใหม่หลังจากอายุมาก ด้วยเหตุผลต่างๆ ที่ดิฉันจะเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดแบบเปิดใจ เราไม่ต้องอายหรือว่าเกรงใจกันนะคะ เพื่อจะทำให้ทุกท่านได้เข้าใจกันมากขึ้น และที่สำคัญคือสามารถหาทางแก้ไขที่เหมาะสมกับวัยและสุขภาพของเราในปัจจุบันนี้นะคะ ดิฉันอยากให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเข้าใจว่าความรักและความใกล้ชิดไม่ได้หยุดแค่เพียงที่ร่างกายนะคะ แต่รวมถึงการใส่ใจ ความเข้าใจ การดูแลกันด้วย เรื่องเหล่านี้สำคัญมากสำหรับเรานะคะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานของความสุขในชีวิตคู่ ถ้าท่านใดกำลังมีปัญหาเรื่องนี้ หรือเคยสงสัยว่าทำไมความต้องการของเราไม่เหมือนกับคู่ชีวิตอื่นๆ วันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันนะคะ ทำความเข้าใจความแตกต่าง เรื่องปกติที่ต้องยอมรับเลย ก่อนอื่นขอให้ทุกท่านต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าผู้หญิงกับผู้ชายเราต้องการไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ไม่ใช่เรื่องแปลก และไม่ใช่เรื่องที่ต้องเก็บมาไว้ในใจเพียงคนเดียว เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ก็เหมือนกับที่ว่าคนหนึ่งชอบข้าวผัด อีกคนชอบก๋วยเตี๋ยว เราไม่ได้บังคับให้ชอบเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ แต่เราหาทางประนีประนอมกันได้ วันนี้กินข้าวผัด พรุ่งนี้กินก๋วยเตี๋ยว หรือหาอาหารที่ทั้งคู่ชอบเหมือนกันนะคะ การที่มีความต้องการแตกต่างกัน ไม่ได้หมายความว่าใครคนหนึ่งผิดปกติ หรือใครคนหนึ่งไม่รักอีกฝ่าย มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายและจิตใจมีการเปลี่ยนแปลงตามวัย ดิฉันเคยได้ยินคุณปู่ท่านหนึ่งบอกว่า เขารู้สึกผิดมากที่ยังมีความต้องการ ในขณะที่ภรรยาไม่ค่อยสนใจ คิดว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ ในทางกลับกัน ดิฉันเคยได้ยินคุณย่าท่านหนึ่งบอกว่า เธอรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ปกติ เพราะไม่มีความต้องการเหมือนสามี และคิดว่าสามีคงผิดหวัง แต่ความจริงเลยเธอไม่ได้ผิดปกติ แค่ร่างกายและจิตใจเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ สาเหตุที่ทำให้ต้องการไม่เท่ากัน เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเป็นเรื่องปกติ ต่อไปเราต้องเข้าใจสาเหตุ เพื่อจะได้หาทางแก้ไขที่ถูกต้อง สาเหตุหลักๆมี 3 ด้านใหญ่ๆ คือ 1. ด้านร่างกาย อันดับแรกเลยคือเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปตามอายุ สำหรับผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือน ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะลดลงอย่างมาก ทำให้ความต้องการลดลงตามไปด้วย นี่เป็นเรื่องธรรมชาติไม่ใช่ความผิดของใคร สำหรับผู้ชาย ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็ค่อยๆลดลงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะลดลงช้ากว่าผู้หญิง และไม่ลดลงแบบทันทีทันใด ทำให้บางครั้งผู้ชายยังมีความต้องการอยู่ในขณะที่ภรรยาอาจไม่มีแล้ว นอกจากฮอร์โมนแล้วยังมีเรื่องสุขภาพกายที่เปลี่ยนไป เรามีโรคประจำตัวมากขึ้น เช่น เบาหวาน ความดันสูง โรคหัวใจ ซึ่งโรคเหล่านี้ และยาที่ใช้รักษาส่งผลต่อความต้องการได้ ความแข็งแรงของร่างกายลดลงด้วย เราเหนื่อยง่าย หายใจไม่ทัน ข้อต่อปวด กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ทำให้การแสดงความรักกลายเป็นเรื่องที่เหนื่อยมากกว่าเรื่องสนุกนะคะ ต่อมาข้อ 2 ด้านจิตใจ นอกจากร่างกายแล้วเรื่องจิตใจก็มีผลมาก ความเครียดจากเรื่องต่างๆ เช่น เรื่องลูกหลานที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องเงินทองที่ไม่พอใช้ เรื่องสุขภาพของตัวเอง หรือญาติพี่น้อง การเปลี่ยนแปลงบทบาทในครอบครัวก็มีผลด้วยเช่นกันนะคะ ตอนหนุ่มสาวเราเป็นแค่สามีภรรยา พอมีลูกเราก็เป็นพ่อแม่ พอลูกโตเราก็กลายเป็นปู่ย่าตายาย บางครั้งยังต้องกลับไปเป็นลูกอีกครั้งเมื่อต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ลง ความมั่นใจในตนเองก็เปลี่ยนไปด้วย เมื่อร่างกายไม่เหมือนเดิม ผิวหนังย่น ผมหงอก น้ำหนักเพิ่ม หรือลดลงทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าดู ไม่เซ็กซี่แล้ว บางคนก็มีความคิดว่าการแสดงความรักใคร่ในวัยนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ไม่สมวัย หรือเป็นเรื่องบาป ซึ่งความคิดเหล่านี้ก็ส่งผลให้เกิดความรู้สึกผิด และหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกันนะคะ ข้อ 3 ด้านสิ่งแวดล้อม ความเป็นส่วนตัวที่เปลี่ยนไปเมื่อมีลูกหลานมาอาศัยอยู่ด้วย หรือต้องย้ายไปอยู่กับลูก ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเหมือนเดิม ปัญหาสุขภาพที่ต้องการการพักผ่อนมากขึ้น นอนเร็วตื่นเช้า ต้องทานยาหลายเวลา ต้องไปพบหมอบ่อย ทำให้เวลาและพลังงานที่เหลือมันมีน้อยลง สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เช่น ห้องนอนที่ต้องติดเครื่องช่วยหายใจ หรือมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ทำให้บรรยากาศไม่โรแมนติกเหมือนเดิม ตัวอย่างสถานการณ์จริงที่พบบ่อย เพื่อให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเข้าใจมากขึ้น ดิฉันขอยกตัวอย่างสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ตัวอย่างที่ 1 คุณปู่สมชายกับคุณย่าสมหญิง ปู่สมชายกับย่าสมหญิงแต่งงานกันมา 40 ปี ปู่สมชายอายุ 68 ปียังมีความต้องการเหมือนเดิม เพราะสุขภาพยังแข็งแรงดี ไม่ค่อยมีโรคประจำตัว แต่ย่าสมหญิงอายุ 65 ปี หมดประจำเดือนมาแล้ว 10 ปี เธอรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้ว ไม่สวยแล้วร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม ผิวหนังย่นน้ำหนักเพิ่ม แถมยังเจ็บปวดตามข้อต่างๆ ทำให้ไม่อยากใกล้ชิดกัน ปู่สมชายรู้สึกผิดหวังคิดว่าภรรยาไม่รักเขาแล้ว บางครั้งก็ทำให้ภรรยารู้สึกผิด บอกว่าเรามีกันมาตั้งแต่หนุ่มสาว ทำไมตอนนี้ถึงไม่ให้ความสำคัญ ย่าสมหญิงรู้สึกเครียดและผิด เธอรักสามีแต่ร่างกายและจิตใจเปลี่ยนไป เธอไม่รู้จะอธิบายให้สามีเข้าใจยังไง จึงเลือกหลีกเลี่ยงทำให้ปัญหาแย่ลงเรื่อยๆ ตัวอย่างที่ 2 ปู่สมศักดิ์กับย่าสมใจ กรณีนี้เป็นกรณีตรงข้ามกัน ยาสมใจอายุ 66 ปี ยังต้องการความอบอุ่นและความใกล้ชิด เธอต้องการที่จะรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ยังมีคนรัก แต่ปู่สมศักดิ์อายุ 70 ปี กลับรู้สึกว่าไม่มีแรงเหมือนเดิม เพราะเป็นโรคเบาหวาน ความดันสูง และต้องทานยาหลายชนิด ยาบางตัวทำให้เขาไม่มีแรง ไม่มีความต้องการเหมือนเดิม ปู่สมศักดิ์รู้สึกอายและไม่มีความมั่นใจ เขากลัวว่าจะทำให้ภรรยาผิดหวัง จึงเลือกหลีกเลี่ยง ไม่กล้าแสดงความรักใคร่ ทำให้ย่าสมใจรู้สึกว่าสามีไม่รักเธอแล้ว ตัวอย่างที่ 3 ปู่สมหมายกับย่าสมจิต ปู่สมหมายกับย่าสมจิต ทั้งคู่มีปัญหาสุขภาพ ปู่เป็นโรคหัวใจ ย่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ทำให้ทั้งคู่ระวังเรื่องการออกแรงมาก แต่ทั้งคู่ยังรักกันและยังต้องการความใกล้ชิด เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ปลอดภัย พวกเขาเลยเลิกแสดงความรักใคร่กันเลย เพราะกลัวอันตราย ตัวอย่างที่ 4 ปู่สมบูรณ์กับย่าสมพร ปู่สมบูรณ์กับย่าสมพรอยู่กับลูกสะใภ้และหลาน ห้องนอนติดกับห้องลูกหลาน ทำให้รู้สึกไม่มีความเป็นส่วนตัว ทั้งคู่ยังต้องการความใกล้ชิด แต่กลัวว่าเสียงจะรบกวนลูกหลานและรู้สึกอายที่ลูกหลานจะรู้ ทำให้ค่อยๆห่างเหินกันไป จากตัวอย่างเหล่านี้จะแสดงให้เห็นว่าปัญหาความต้องการไม่เท่ากันเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ และมีสาเหตุที่ซับซ้อนไม่ใช่แค่เรื่องใครถูกใครผิดนะคะ ผลกระทบของปัญหานี้ เมื่อมีปัญหาความต้องการไม่เท่ากัน และไม่ได้แก้ไขจะส่งผลกระทบในหลายๆด้าน ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์จะค่อยๆเย็นชาลง การพูดคุยลดลง การแสดงความรักด้วยวิธีอื่นๆก็ลดลงตามไปด้วย เพราะทั้งคู่กลัวว่าจะนำไปสู่สิ่งที่ตัวเองไม่สบายใจ บางคู่เริ่มนอนแยกเตียง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกัน แม้แต่การกอด การจูบ หรือการจับมือ เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจผิดว่าเป็นการชวน ผลกระทบต่อสุขภาพจิต ฝ่ายที่มีความต้องการมาก จะรู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีใครเข้าใจ บางครั้งรู้สึกผิด ว่าตัวเองเห็นแก่ตัว หรือไม่ปกติ ฝ่ายที่มีความต้องการน้อยกว่า ก็รู้สึกผิด รู้สึกว่าตัวเองไม่ดี ไม่สามารถทำให้คู่ชีวิตมีความสุขได้ บางครั้งยังรู้สึกเหมือนถูกบังคับ หรือถูกกดดัน ผลกระทบต่อสุขภาพกาย ความเครียดจากปัญหานี้ส่งผลต่อสุขภาพกายได้ เช่น นอนไม่หลับ กินอาหารไม่ได้ ความดันสูง น้ำตาลขึ้นลง หรือโรคประจำตัวกำเริบ การขาดความใกล้ชิดกัน ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันด้วย การกอดกัน การสัมผัสกัน ช่วยเพิ่มฮอร์โมนความสุข ลดความเครียด ถ้าขาดไปจะทำให้สุขภาพแย่ลง ผลกระทบต่อครอบครัว บรรยากาศในบ้านจะเปลี่ยนไป ลูกหลานสังเกตเห็นว่า ปู่ย่าตายายไม่เหมือนเดิม ไม่ใส่ใจกัน หรือมีความตึงเครียด บางครั้งลูกหลานก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะไม่เข้าใจปัญหา หรือรู้สึกอายที่จะคุยเรื่องพวกนี้กับปู่ย่าตายาย เห็นไหมคะว่าปัญหาความต้องการไม่เท่ากัน ไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้าไม่แก้ไขจะส่งผลกระทบต่อทุกๆด้านในชีวิต วิธีการสื่อสารให้เข้าใจกัน หลังจากที่เราเข้าใจสถานการณ์และผลกระทบแล้ว ต่อไปเราจะมาดูวิธีการแก้ไขโดยเริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือการสื่อสารกัน เริ่มต้นจากการคุยกัน หลายคู่มีปัญหานี้มานาน แต่ไม่เคยคุยกันเลย เก็บไว้ในใจคนเดียว คิดไปเองเดาใจกัน ซึ่งทำให้ปัญหาแย่ลงเรื่อยๆ การคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม ควรคุยกันตอนที่ทั้งคู่ผ่อนคลาย ไม่เครียด ไม่หิว ไม่เหนื่อย ไม่ป่วย เพราะถ้าไม่สบายกาย การคุยก็จะไม่เป็นผล หลีกเลี่ยงการคุยตอนที่มีปัญหาอื่นๆ กดดันเช่นตอนที่เพิ่งทะเลาะเรื่องอื่น ตอนที่กังวลเรื่องลูกหลาน หรือตอนที่กำลังมีปัญหาเรื่องเงิน เลือกสถานที่ที่เป็นส่วนตัว ไม่มีใครมาขัดจังหวะ ไม่มีเสียงรบกวน ปิดโทรศัพท์ ปิดทีวี ให้ความสนใจกันเต็มที่ เวลาที่ดีที่สุดมักจะเป็นตอนเย็นๆหลังอาหารเย็น เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว หรือตอนเช้าวันหยุดเมื่อไม่มีภาระที่ต้องเร่งรีบ ขั้นตอนที่ 2 เปิดใจพูดอย่างนุ่มนวล วิธีเปิดเรื่องมีความสำคัญมากนะคะ อย่าเริ่มด้วยการกล่าวหา หรือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกตำหนิ เริ่มจากที่รัก พี่อยากพูดคุยกับเธอเรื่องหนึ่ง เรื่องความสัมพันธ์ของเรา พี่รู้สึกว่าเราควรจะเข้าใจกันมากกว่านี้ ใช้คำว่าพี่รู้สึก แทนการกล่าวหาว่าเธอทำ เช่น แทนที่จะพูดว่าทำไมเธอไม่สนใจพี่เลย ให้พูดว่าพี่รู้สึกว่าเราห่างเหินกันไปหน่อย พี่อยากให้เราใกล้ชิดกันเหมือนเดิม แทนที่จะพูดว่าเธอต้องการมากเกินไปให้พูดว่าพี่รู้สึกว่าพี่อาจจะไม่ได้ตอบสนองความต้องการของเธอ พี่อยากให้เราหาทางออกร่วมกัน การเริ่มต้นที่ดีจะทำให้อีกฝ่ายไม่รู้สึกว่าถูกโจมตี และเปิดใจฟังมากขึ้น ขั้นตอนที่ 3 ฟังและเข้าใจ เมื่อเปิดเรื่องแล้วสิ่งสำคัญก็คือต้องให้อีกฝ่ายพูด เพราะเราต้องฟังจริงๆ ไม่ใช่ฟังเพื่อหาโอกาสโต้แย้ง ให้อีกฝ่ายพูดจนจบ อย่าขัดจังหวะ แม้จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด อดทนฟังให้จบก่อนนะคะ ถามเพิ่มเติมด้วยความใส่ใจ เช่น แล้วเธอรู้สึกยังไงบ้าง ตอนที่พี่จุดๆๆหรือเธอต้องการให้พี่เข้าใจอะไรเพิ่มเติมไหม แสดงความเข้าใจแม้จะไม่เห็นด้วย เช่น ถ้าพี่เป็นเธอพี่คงรู้สึกแบบเดียวกัน หรือพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนั้น อย่าด่วนสรุป หรือด่วนให้คำแนะนำให้เวลากับการทำความเข้าใจก่อน ขั้นตอนที่ 4 แสดงความรู้สึกตัวเอง หลังจากฟังแล้วก็ถึงเวลาแสดงความรู้สึกของตัวเอง แต่ต้องทำอย่างระมัดระวัง ไม่ให้เป็นการโจมตี เล่าความรู้สึกของตัวเองตรงๆ เช่น พี่รู้สึกเหงาตอนที่เราไม่ใกล้ชิดกัน หรือพี่รู้สึกกดดันตอนที่รู้ว่าเธอต้องการ แต่พี่ไม่มีแรง อธิบายสาเหตุเช่น พี่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะยาที่พี่ทาน หรือพี่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะพี่เครียดเรื่องสุขภาพ ย้ำความรักที่มีต่อกัน แต่พี่ยังรักเธอเหมือนเดิมนะ เรื่องนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรักของพี่เลย การประนีประนอมที่ทำได้จริง เมื่อทั้งคู่เข้าใจความรู้สึกของกันและกันแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการหาทางออกร่วมกัน ซึ่งต้องเป็นทางออกที่ทั้งคู่สบายใจ หาจุดกึ่งกลาง ถ้าคนหนึ่งต้องการบ่อย อีกคนต้องการน้อย ลองตกลงกันเป็นระยะระยะ เช่น สัปดาห์ละครั้ง หรือเดือนละ2 ครั้ง ตามที่ทั้งคู่พอใจ เปลี่ยนรูปแบบแบบใหม่ๆที่ทั้งคู่สบายใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดิมเสมอ ปรับให้เหมาะกับอายุและสุขภาพ สร้างความตกลงที่ยืดหยุ่น เช่น ถ้าวันไหนพี่ไม่สบาย เราจะไม่บังคับกัน หรือถ้าวันไหนเธอต้องการมาก พี่จะพยายามเข้าใจ สร้างความใกล้ชิดแบบใหม่ ความใกล้ชิดไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว มีหลายวิธีที่ทำให้รู้สึกใกล้ชิดกัน การกอดกัน การจับมือ การนวดให้กัน การลูบหัว การจูบแก้ม เหล่านี้เป็นการแสดงความรักที่ไม่ต้องใช้แรงมาก และทำให้รู้สึกอบอุ่น การนั่งคุยกันอย่างเป็นส่วนตัว การแบ่งปันเรื่องราวในวัยเด็กๆ การนั่งดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกัน การดื่มชาร่วมกัน การแสดงความห่วงใยดูแลกันมากขึ้น การช่วยงานบ้าน การทำอาหารให้กัน การไปพบหมอด้วยกัน การออกกำลังกายด้วยกัน ตัวอย่างการแก้ปัญหาเฉพาะ เพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้น ดิฉันจะยกตัวอย่างการแก้ปัญหาจากกรณีที่เล่าไว้ในตอนต้นนะคะ ตัวอย่างการแก้ปัญหา กรณีปู่สมชายกับย่าสมหญิง หลังจากที่ทั้งคู่คุยกันตรงๆ ปู่สมชายเข้าใจแล้วว่าย่าสมหญิงไม่รักเขาแต่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไป เธอไม่มั่นใจในตัวเอง ปู่สมชายเริ่มแสดงความรักด้วยวิธีอื่นเช่น บอกเธอว่าเธอสวยในสายตาพี่เสมอ ช่วยงานบ้านมากขึ้น พาไปเดินเล่นในสวนนวดไหล่ให้เมื่อเธอปวดหลัง ย่าสมหญิงก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น เธอเล่าให้สามีฟังว่าตัวเองรู้สึกยังไงและอยากให้สามีช่วยอะไรเช่น อยากให้ช้าๆ อยากให้สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะใช้เวลาในการสร้างความใกล้ชิดมากขึ้น ไม่เร่งรีบ และจะแสดงความรักด้วยวิธีต่างๆ ไม่ใช่แค่วิธีเดียว กรณีปู่สมศักดิ์กับย่าสมใจ ปู่สมศักดิ์เล่าให้ภรรยาฟังว่า ยาที่เขาทานทำให้เขาไม่มีแรง เขารู้สึกอายมาก ย่าสมใจเข้าใจและบอกว่า เธอไม่ได้ต้องการแค่เรื่องนั้น แต่ต้องการความใกล้ชิด ความอบอุ่น เขาปรึกษาหมอด้วยกัน เรื่องยาที่อาจปรับเปลี่ยนได้ และหาวิธีดูแลสุขภาพให้มากขึ้น ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็หาวิธีแสดงความรักแบบใหม่ เช่นการนั่งคุยกันยาวๆ การจับมือกันดูทีวี การอ่านหนังสือให้ฟังซึ่งกันและกัน กรณีปู่สมหมายกับย่าสมจิต ทั้งคู่ไปปรึกษาแพทย์ด้วยกัน เพื่อถามว่าสภาพสุขภาพของพวกเขาสามารถแสดงความรักได้มากแค่ไหน อย่างไรจึงจะปลอดภัย หมอแนะนำให้ปรับท่าทาง ใช้เวลาช้าๆ และหยุดทันทีถ้ารู้สึกไม่สบาย พวกเขาก็ทำตามคำแนะนำและรู้สึกมั่นใจมากขึ้น กรณีคุณปู่สมบูรณ์กับคุณย่าสมพร พวกเขาพูดคุยกับลูกสะใภ้อย่างเปิดเผย บอกว่าต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ลูกสะใภ้เข้าใจ และช่วยหาทางแก้ไข เช่น ติดฉนวนกันเสียง ปรับห้องให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น หลังจากที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดนี้ ดิฉันอยากให้ทุกท่านจำไว้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาคือความเข้าใจ และการยอมรับกัน ไม่ใช่การบังคับหรือการเสียใจ การที่ผู้ชายและผู้หญิงต้องการไม่เท่ากัน เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในวัยผู้ใหญ่ที่ร่างกายและจิตใจมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ที่สำคัญคือการสื่อสาร การประนีประนอม และการหาทางออกร่วมกัน อย่าลืมว่าความรักไม่ได้อยู่แค่เรื่องเพศเท่านั้น ความใส่ใจ ความห่วงใย การดูแลกัน และการใช้เวลาร่วมกัน เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญของความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องอารมณ์ หรือเรื่องสิ่งแวดล้อม ล้วนมีทางแก้ไข แต่ต้องอาศัยความเข้าใจ ความอดทน และความร่วมมือของทั้งคู่ การดูแลสุขภาพโดยรวม การออกกำลังกาย การทานอาหารที่ดี การจัดการกับความเครียด และการนอนหลับที่มีคุณภาพ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้แล้ว ดิฉันอยากให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ลองใคร่ครวญดูว่า ข้อที่ 1 การทำความเข้าใจตัวเองและคู่ชีวิต ตัวเองและคู่ชีวิตมีความต้องการแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อะไรเป็นสาเหตุของความแตกต่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ อารมณ์ หรือสิ่งแวดล้อม ลองนั่งคุยกันอย่างเปิดเผย ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเก็บเอาไว้ในใจ เพราะการเข้าใจกันคือจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหานะคะ ต่อมาข้อที่ 2 การปรับตัวและการยอมรับ สิ่งไหนที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ เช่น การออกกำลังกาย การทานอาหาร การจัดการกับความเครียด หรือการปรับยาร่วมกับการปรึกษาแพทย์ สิ่งไหนที่ต้องยอมรับ เช่น การเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามวัย โรคประจำตัวที่หายไม่ได้ หรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป การยอมรับไม่ได้หมายความว่าต้องจำนน แต่หมายความว่าหาทางทำให้มันดีที่สุดภายใต้สถานการณ์ที่มี ต่อมาข้อที่ 3 การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ วิธีการสื่อสารที่จะทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น การใช้คำพูดที่อ่อนโยน การฟังด้วยใจ และการแสดงความเข้าใจ วิธีการแสดงความรักในรูปแบบใหม่ ที่เหมาะกับวัยและสุขภาพ การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และการให้เวลาร่วมกัน การสร้างกิจกรรมร่วมกันที่ทำให้รู้สึกใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่น การดื่มชาร่วมกัน หรือการนวดให้กัน อย่าลืมว่าการปรับตัวต้องใช้เวลาไม่ต้องเร่งรีบ ที่สำคัญคือการให้กำลังใจและการมีใจที่จะเข้าใจกัน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ แต่สม่ำเสมอจะส่งผลดีกว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ทำได้ไม่นานนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ดิฉันอยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในหัวข้อนี้นะคะ ถ้ามีประสบการณ์ดีๆ ที่อยากแบ่งปัน หรือมีข้อสงสัยที่อยากถาม สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ บางทีประสบการณ์ของทุกท่านอาจเป็นกำลังใจ หรือเป็นแนวทางให้กับท่านอื่นๆ ดิฉันเชื่อว่าเมื่อเราแบ่งปันกัน เราจะช่วยกันสร้างสังคมผู้สูงอายุที่มีความสุขในชีวิตมากขึ้น หรือถ้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย มีเรื่องราวสนุกสนุกเล่าสู่กันฟัง วิธีที่ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น เคล็ดลับการดูแลกัน หรือแม้แต่เรื่องราวขบขันในชีวิตคู่ ก็สามารถแบ่งปันกันได้นะคะ ดิฉันมั่นใจเลยว่าหลายท่านมีประสบการณ์ และภูมิปัญญาที่น่าเรียนรู้ การแบ่งปันประสบการณ์ จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้ สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาในการปรับตัว โดยเฉพาะในช่วงวัยสูงอายุหรือวัยเกษียณที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปทั้งร่างกายจิตใจและสิ่งแวดล้อม แต่นี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะสำรวจความสัมพันธ์ในมิติใหม่ การมีเวลาให้กันมากขึ้น การเข้าใจกันลึกซึ้งขึ้น และการสร้างความทรงจำใหม่ๆร่วมกัน ที่สำคัญที่สุดคือ ใจที่มีต่อกัน การดูแลกัน และการอยู่เป็นเพื่อนกันในยามแก่เฒ่า การที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนานแค่ไหน แสดงให้เห็นถึงความรักที่แข็งแกร่ง และความผูกพันที่ลึกซึ้ง นี่คือสิ่งที่สวยงามที่สุดของความรักในวัยผู้ใหญ่ ความรักที่ไม่ใช่แค่การต้องการของร่างกาย แต่เป็นความรักที่มาจากใจที่เกิดจากความเข้าใจ การให้อภัย และการยอมรับกัน ดิฉันหวังว่าสิ่งที่ดิฉันคุยในคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่าน และจะช่วยให้ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่แข็งแกร่งและอบอุ่นยิ่งขึ้น รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ดิฉันจะนำข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์มาฝากอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การดูแลตัวเอง การมีความสุขในวัยชรา หรือเรื่องราวดีๆที่จะทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น ขอขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ดิฉันขอให้ทุกท่านมีความสุขกับคู่ชีวิต มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีรอยยิ้มในทุกๆวัน อย่าลืมดูแลตัวเองและคนที่ท่านรักให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าในช่องในวันที่เราแก่ สวัสดีค่ะ